สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎ และชาวลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ เจอเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือน สำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวง ประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีกรกฎ ชาวธาตุน้ำที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังไว้เป็นแนวทางก็พอ สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปหรือถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกรกฎ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ หกดาบ Ace of Cups Strength นะคะ ความเข้มแข็งกล้าหาญ Page of Cups Queen of Wands Fool นะคะ ห้าถ้วย Emperor Lover แล้วก็สองเหรียญนะคะ มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Cultivation เป็นราศีที่จะได้เคลียร์นะสิ่งไม่ดีต่างๆออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ ได้หลุดพ้นจากเรื่องแย่ๆนะ หลุดพ้นจากสิ่งเลวร้าย คนที่ไม่ดีจะออกไปนะ ชีวิตคุณจะมีความสุข มีความสดใส มีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ความสุขนะกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ ใครที่มีความทุกข์ มีเรื่องกังวลใจนะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้น ก็กำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะ ความทุกข์ความทุกข์ทั้งหลาย มันกำลังจะผ่านไป แล้วก็จะเกิดความสุขมากมายที่จะเข้ามาเยือนนะคะ ไพ่กำลังสื่อว่าไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามนะขณะนี้จงเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะคะ แล้วก็จะ มีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะชีวิตคนเรามันก็มีทั้งเรื่องดีไม่ดีปะปนกันไปยามที่มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตก็ขอให้มีความสุขกับมันให้เต็มที่เพราะว่ามันอาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะคะแล้วก็เหมือนกันเลยก็คือถ้ามันมีเรื่องไม่ดีเข้ามานะเราก็อย่ากังวลใจอย่า สูญเสีย หรือหมดหวังกับชีวิตนะคะ จงเชื่อว่ามันก็อยู่กับเราได้ไม่นานเหมือนกันนะมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีเสมอก็ขอให้ปล่อยวางกับในบางปัญหาแล้วก็มีความหนักแน่นนะคะใจสู้มีความอดทนนะก็จะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะนะมันเข้ามาได้มันก็ออกไปได้มันเป็น สิ่งที่คุณจะเข้าใจนะได้ดีในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สิ่งไม่ดีทั้งหลายนะเช่น คนที่คิดไม่ดีกับเราหรืออะไรที่มันไม่เหมาะสมกับเราก็จะถูกปัดเป่าออกไปนะแล้วก็จะนำพา คนดีๆหรือสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะสิ่งดีๆนั้นนะจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้คุณมีพลังใจมีแรงบันดาลใจที่ดีในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จนะบางทีใครที่กำลังรู้สึกหมดพลังใจก็เหมือนได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างหรืออาจจะ มีคำพูดจากคนรอบข้างสักคนหนึ่งที่เหมือนให้ข้อคิดหรือให้คำแนะนำที่ดีกับเรานะทำให้เราเหมือนมีไอเดียหรือมีแรงจูงใจที่ดีมีแรงขับเคลื่อนที่จะทำสิ่งต่างๆได้ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเหมือนจะมี passion อะไรใหม่ๆนะหรือได้รับแรงบันดาลใจที่ดีมากขึ้นสำหรับใครที่ชีวิตนะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการแข่งขันนะคะอาจจะกำลังขมักเขม้นเตรียมสอบเข้าทำงานนะสอบเข้าเรียนหรือเรื่องของการประกวดผลงานต่างๆการแข่งขันกีฬานะคะก็มีเกณฑ์นะที่จะได้รับชัยชนะนะคะได้รับรางวัลแห่งความขยันความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจนะแข่งขันอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะนะได้รับ ชัยชนะที่คุณรอคอยด้วยนะคะหรือชาวราศีกรกฎคุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นก็ได้นะมีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้นไม่อ่อนแอเหมือนที่ผ่านมาอาจจะด้วยคุณเจอเจอเรื่องราวต่างๆมากมายมีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มมากขึ้นมันก็ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะรู้ว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำนะเพราะเราก็เคยเจอเจอมาหมดแล้วซึ่งมันก็สามารถนำบทเรียนนำประสบการณ์ต่างๆนะมาสอนในเรื่องของการใช้ชีวิตให้กับตัวคุณดีมากๆนะคะแล้วก็จะมีความก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นในเรื่องของการทำงานหรือการ ประกอบอาชีพต่างๆนะ Queen of Wands นะคะ ความสูงส่งนะหรือความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะใครที่กำลังทำงานหรือประกอบอาชีพใดๆนะมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าเติบโต หรือถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะ ก็กำลังจะเข้าที่เข้าทางทุกอย่างดูลงตัว แล้วก็กำลังจะส่งผลดีกับตัวคุณด้วยนะดังนั้นความเหน็ดเหนื่อยความตั้งใจของคุณไม่เสียเปล่า ก็จะตอบแทนด้วยความสำเร็จที่คุณต้องการนะคะหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎนะอาจจะกำลังเครียดๆกับการทำงานก็อาจจะหาเวลาไปท่องเที่ยวนะคะ หาเวลาให้กับตัวเอง อาจจะไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้นะไปเที่ยวกับคนรักได้ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไปเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะกับการใช้ชีวิตนะคะบางคนไปเที่ยวแนวธรรมชาติทะเลภูเขานะให้ธรรมชาติช่วยบำบัดจิตใจทำให้เหมือนได้เติมพลังชีวิตนะทำให้คุณสดใสมีชีวิตชีวามีกำลังใจในการที่จะกลับมาทำงานมากขึ้นนะอาจจะได้แรงบันดาลใจดีๆได้ passion อะไรใหม่ๆที่จะมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานมากขึ้นก็ได้นะคะอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่เจอสังคมใหม่ๆนะคะที่อาจจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆมากมายในอนาคตก็ได้เนี่ยมีมีโอกาสได้รู้จักเพื่อนใหม่นะหรือคุณ อาจจะได้ไปอยู่ในสังคมใหม่ๆก็ได้นะคะเป็นสังคมที่อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณชนิดที่ว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้นะความอ่อนน้อมถ่อมตนการที่เข้ากับคนได้ง่ายนะความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเรานี่แหละที่จะสร้างเสน่ห์นะคะทำให้มีคนอยากจะมารู้จักกับเราอาจจะมี connection ดีๆต่อกันก็ได้นะมีโชคลาภจากเพื่อนฝูงนะคะจากกัลยาณมิตรที่ดีนะหรืออะไรที่มันเคยสูญเสียไปหรือหลุดลอยไปในอดีตมันก็จะหวนกลับมาหาเราอีกครั้งนะดั่งไพ่สองเหรียญนะคะอาจจะเป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยไปนะแต่มันจะกลับมาอีกครั้งนะคะเมื่อคุณพร้อมนะคุณพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสดีๆนะที่เราเคยพลาดไปมันก็จะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณต้องไปแก้ปัญหาหรือไปเคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซังนะอาจจะไปเป็นคนกลางเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์หรือแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะอาอาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะถ้าเป็นปัญหาของคนอื่นยิ่งถ้าเราเอาแบบตัวเองไปรับแทนนะตัวเราอาจจะเดือดร้อนเองก็ได้จะช่วยเหลือใครนั้นนะก็ควรจะมีขีดจำกัดด้วยอย่าช่วยเหลือใครเกินตัวเดี๋ยวตัวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะนะก็เป็นดวงโดยภาพรวมสำหรับชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวมาดูเรื่องการงานนะกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ ดวงการงานของคุณช่วงนี้นะจะเป็นยังไงบ้าง High Priestess Kings of Wands นะคะ เก้าถ้วย Chariot สิบเหรียญนะคะ ค่อนข้างดีมากๆ อาจจะเหนื่อยหน่อยแหละนะ เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องคิด ต้องทำ ต้องจัดการนะ งานของ งานค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้นะ ไหนจะงานเก่านะ ที่เพิ่งเคลียร์จบไป แล้วก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะด้วยได้รับความไว้วางใจมากขึ้นก็ได้นะ ได้รับความไว้วางใจในการแสดงความรู้ความสามารถงานที่ต้องบุกต้องลุยนะคะ อาจจะเป็นทหารตำรวจอาสาสมัครนะ งานที่ต้องใช้แรงกายนะ ใช้กำลังนะ หรือใช้ความอดทนต่างๆ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะ ความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ที่ปลายทาง จะมีคนชื่นชมชื่นชอบในผลงานของคุณนะคะ จะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ หรือใครที่ทำงานแบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆนะ ต้องทำงานนอกสถานที่ไปพบลูกค้าไปติดต่อนะ ดีลงานต่างๆ ก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆ หรืองานที่เกี่ยวกับทางด้านแฟชั่นนะคะ อาจจะออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าเครื่องประดับนะ หรือเครื่องสำอางต่างๆ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ก็จะโดดเด่นนะ ประสบความสำเร็จดีมากๆ บางท่านอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งนะคะ ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะ ผู้ใหญ่ให้โอกาสนะ ให้โอกาสดีๆ ให้คุณได้แสดงความรู้ความสามารถ หรือไม่บางท่านนะคะ อาจจะได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะ เพราะว่ามีไพ่สิบเหรียญนะคะ นะ ชีวิตจะประสบความสำเร็จนะ ก็มาจากคนในครอบครัวของคุณก็ได้ ได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำ หรือบางท่านนะคะ อาจจะต้องอาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ ในการทำงานในการหาเงิน อาจจะต้องแบกรับภาระเยอะหน่อยนะ แต่ก็ขอให้อดทนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะ รวมถึงงานที่เกี่ยวกับ ทางด้านการค้าขายนะ ขายของกินของใช้ งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับที่พักโรงแรมรีสอร์ทนะ กลุ่มงานเหล่านี้ก็จะ มีความสำเร็จแล้วก็โดดเด่นดีมากๆนะคะ ดวงการงานช่วงนี้นะก็ค่อนข้างดี อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าจะได้รับผลสำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะ ช่วงนี้นะก็ มีผลการเรียนที่ดีนะคะ ยิ่งถ้าคุณขยันนะตั้งใจเรียนก็จะยิ่งทำให้ผลสอบหรือ สิ่งที่เราหวังไว้นะก็เป็นจริงได้นะคะ ได้ผลการเรียนที่ดี สอบได้สอบผ่านนะ หรือเรียนรู้วิชาต่างๆ วิชาใหม่ๆได้อย่างดีมากๆ ช่วงนี้เรียนรู้อะไรได้อย่างถ่องแท้หรือรวดเร็วได้ดีมากๆนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะ ก็เพื่ออนาคตที่สดใสนะ อนาคตที่ดีมันก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ มาดูเรื่องการงานนะกันต่อเลยนะคะ อาจจะมีเสียงฝนแทรกนะคะ ตอนนี้ฝนตกอยู่ ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ King of Pentacles Relaxing Wheel of Fortune สามเหรียญนะคะ สามถ้วย น่าจะมีข่าวดีเรื่องเงินเกิดขึ้น หวังเงินอะไรไว้นะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ จะสมหวังเรื่องเงินนะ จะได้เงินจากการลงทุนนะ กับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะคะ บางคนอาจจะมีการนำเงินไปลงทุนเพื่อก่อให้เกิดผลตอบแทนที่ดีในอนาคตนะ แต่ว่าการลงทุนอะไรนั้นอาจจะต้องวางแผนให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ที่เรามีความรู้มีทักษะกับสิ่งนั้นนะ ก็จะทำให้เราทำผลงานออกมาได้ดี ไม่เครียด แล้วก็นำพาคนไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็มีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะลงทุนใดๆก็อาจจะต้องศึกษาหาข้อมูลให้เป็นอย่างดี แล้วก็อย่าไป ทุ่มลงทุนนะแบบสุดตัวหมดตัวนะ เดี๋ยวมันอาจจะเกิดความเครียดได้นะคะเราแบบทำแบบค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะ ค่อยๆเริ่มต้นนะ จากสิ่งเล็กๆทำทีละเล็กทีละน้อย ก็จะก่อเกิดเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยก็ได้ เราอาจจะลงทุนด้วยเงินก้อนเล็กก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับขยายเติบโต ก็จะเกิดความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะ ก็จะมีเรื่องของการนำเงินไปลงทุนนะ ในเรื่องของการสร้างมูลค่าเงินทองที่มีเพิ่มมากขึ้น หรือบางท่านจะได้เงินนะจากการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะ ใครที่มีบ้านคอนโดที่ดินที่ประกาศขายอยู่ มีเกณฑ์ที่จะขายได้นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต อาจจะมาใช้จ่ายมาใช้หนี้มาลงทุนเพิ่มเติม หรือบางท่านนะขายไปเพื่อซื้อใหม่ก็ได้นะคะอย่างเช่นขายบ้านหลังเก่าเพื่อไปซื้อหลังใหม่ที่อาจจะ ขนาดใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะ เพื่อรองรับ จำนวนครอบครัวที่มีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการใช้คำพูดนะ อาจจะเป็นนายหน้าเป็นพนักงานขายนะคะ ธุรกิจที่ช่องที่ต้องใช้คำพูดนะ ช่วงนี้เฮงปังดีมากๆ พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองนะ พูดแล้วก็จะมีเงินเข้ามา จะได้เงินจากการพบปะผู้คนจากการเข้าสังคม อาจจะมี connection ดีๆต่อกันนะคะ มีการทำธุรกิจร่วมกันนะ ร่วมลงทุนก็เกิดเป็น สิ่งที่จะทำให้มีเงินมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะ หวังเงินอะไรไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ โดยมากแล้วเงินส่วนมากก็จะมาจาก การลงมือทำนะจากความขยันความเพียรพยายามตั้งใจของคุณเองแล้วก็โชคชะตาก็จะเป็นใจด้วยนะที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูคล่องตัวมากขึ้นนะดูง่ายขึ้นหาเงินได้มากขึ้นนะเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันดีเกินคาดเกินความคาดหมายเราก็ต้องเร่งทำเร่งกอบโกยให้มากๆนะคะส่วนค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ก็อาจจะหมดไปกับเรื่องของการเรียนการศึกษานะบ้านไหนมีลูกมีบุตรนะคะช่วงนี้ก็อาจจะต้องจ่ายเยอะหน่อยนะทั้งค่าเล่าเรียนค่าเทอมนะค่าใช้จ่ายจุกจิกภายในบ้านด้วยแต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะนะจ่ายไปกับสิ่งที่มันจำเป็นก็จงจ่ายไปเถอะมิฉะนั้นอาจจะเสียค่าปรับได้นะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีกรกฎนะคะก็ได้เงินมานะอยากจะให้วางแผนการเงินให้ดีจัดสรรนะคะให้เป็นระบบระเบียบแล้วก็มีวินัยนะกับการใช้จ่ายเงินในทุกๆเดือนเราอาจจะตั้งงบประมาณนะค่าใช้จ่ายไว้บ้างนะคะแล้วก็พยายาม control ให้มันอยู่ในงบประมาณนะที่เราตั้งไว้นะก็จะทำให้เหมือนเป็นการได้สร้างวินัยในการใช้จ่ายเงินที่ดีมากๆนะคะ มาดูเรื่องความรักกันต่อนะความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะช่วงนี้เดวิลนะคะ สิบไม้เท้า Happy Scholar อ่าแล้วก็แปดถ้วยนะคะ มีห้าเหรียญไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ถ้าเป็นคู่รักที่มีปัญหากันนะคะอาจจะเป็นปัญหาของการไม่ซื่อสัตย์กันนะปัญหาการนอกใจมันอาจจะไปต่อกันได้ยากนะจนบางทีอาจจะได้เจอข้อสรุปของปัญหาแล้วก็ได้นะคะคือไพ่กำลังสื่อว่าบางทีการที่เราพยายามกับความสัมพันธ์ที่ที่มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยนะเป็นเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวมันอาจจะทำให้เรามีความทุกข์นะมีมีเรื่องกังวลใจนะหรือเศร้านะคะกับเรื่องของความรักมากเกินไปจนแบบไม่เป็นอันทำงานมันจะเป็นผลเสียกับตัวเราได้นะไพ่กำลังสื่อว่าอะไรที่เราที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ที่เราควรปลดที่เราควรปล่อยไปนะคะเราควรจะปลดปล่อยไปดีกว่านะเรายิ่งยื้อไว้มันอาจจะทำให้เรามีแต่ความทุกข์ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นคู่รักที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะก็อาจจะมีแค่มีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่องของการใช้อารมณ์ต่อกัน ที่สามารถจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะคือถ้าเป็นปัญหาใหญ่โตเรื่องของการนอกใจนะอาจจะต้อง ต้องหาข้อสรุปของปัญหา เพราะว่าถ้ายิ่งยื้อกันไป มันอาจจะยิ่งแย่กันทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นความรักที่มั่นคงต่อกันนะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเอาแต่ใจหรือความน้อยอกน้อยใจกันบ้างนะ ก็หรือไม่ก็ช่วงนี้นะคะ คู่รักอาจจะต้องหาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นก็ได้ อาจจะต่างคนต่างเครียดในเรื่องของการทำงาน ต่างคนต่างก็มีภาระในเรื่องของครอบครัวของแต่ละฝ่ายด้วยนะ บางทีทะเลาะกันมันไม่ได้เกิดจากคุณสองคน แต่เกิดจากคนภายนอกก็ได้นะคะ ที่อาจจะเป็นประเด็นทำให้ทะเลาะกันนะ สิ่งที่ไพ่จะสื่อก็คืออพูดคุยกันทำความเข้าใจกันนะคะ หรือไม่ก็ชวนกันไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปสร้างบรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆอาจจะช่วยทำให้สถานการณ์ที่มันดูแย่มันดูผ่อนคลาย มันดูมีความสุขขึ้นมากก็ได้นะ ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะ บอกกับชาวราศีกรกฎนะ สำหรับคนมีคู่ มาดูคนโสดกันบ้างนะคะ เก้าเหรียญ น่าจะโสดดีกว่านะคะเนี่ย สี่ไม้เท้า สั้น เก้าไม้เท้านะคะ อ่า แล้วก็สามไม้เท้า อืม ความรัก คือมันก็มีความรักเข้ามานะคะ ก็อาจจะมีคนคุยบ้างแหละนะ ไม่ได้แบบว่าโสดซะทีเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่อยากชัดเจนในตอนนี้นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณมันกำลังไปได้สวยเลยทั้งเรื่องงานนะ เรื่องเงินนะคะ ก็เลยไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ มันก็มีบ้างแหละนะคนคุย แต่ก็อาจจะด้วยบางคนยังไม่ถูกสเปคเราเท่าไหร่ เราอาจจะตั้งสเปคไว้สูง ถ้าไม่ได้อย่างที่เราหวังเอาไว้นะ เราก็อยู่เป็นโสดดีกว่านะคะนะ เราก็อยากได้คนที่ดีที่จะเข้ามาดูแลนะ จิตใจเราเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เข้ามาแบบอยู่เคียงข้างกันนะคะ ถ้าไม่ดีนะ มีแบบไม่ดีสู้ไม่มีซะดีกว่านะ ก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะอยากมีความรักหรืออยากจะชอบชีวิตอิสระนะ แล้วแต่คุณเลือกเลย ถ้าคุณโสดก็โสดแล้วรวยโสดแล้วก็เกิดความสำเร็จ แต่ถ้ามีเรื่องของความรักนะคะ ก็ขอให้มีสติให้มากๆนะ เพราะว่ายังคงเป็นรักที่ต้องดูๆกันไปก่อนนะ อาจจะยังหาความชัดเจนอะไรไม่ได้ในตอนนี้นะคะ แต่ก็มีโอกาสนะที่จะได้เจอเจอคนที่ถูกใจที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้ หรืออาจจะกำลังคุยกับคนต่างชาติต่างภาษาอยู่ก็ได้นะคะ ยังไงก็ดูคนนะ สแกนคนให้ดีๆด้วย อย่าใจร้อนกับเรื่องของความรักนะคะ ค่อยๆดูกันไป อย่าปิดท้ายสุขภาพ Hermit ห้าไม้เท้านะคะ อ่าแล้วก็ Kings of Cup สุขภาพช่วงนี้อาจจะต้องอาระมัดระวังเรื่องของความเครียดนะหรืออาจจะมีเรื่องกังวลใจจนทำให้ปวดหัว อ่าหรือพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับก็ได้นะเพราะว่ามัวแต่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะคอยทำให้นอนไม่หลับนะอาจจะทำให้ภูมิต่ำได้นะแล้วก็ไม่สบายได้ง่ายต้องระมัดระวังด้วยนะก็พยายามขจัดความเครียดออกไปอาจจะหาเวลาไปเที่ยวหรือไม่ก็ไปทำกิจกรรมต่างๆเพื่อผ่อนคลายอย่างเช่นไปเล่นกีฬานะไปเล่นดนตรีก็ได้นะคะนะใครที่ชอบเล่นดนตรีก็ทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบหรือไม่ก็อาจจะฟังเพลงนะใช่ให้ดนตรีนะช่วยบำบัดความเครียดของเราก็ได้นะคะนะเปิดแบบดนตรีคลอคลอนะในระหว่างที่เราพักผ่อนอยู่มันก็ทำให้หลับง่ายมีความสบายอกสบายใจเกิดขึ้นด้วยนะคะรวมถึงระวังเรื่องของอาหารการกินนะจะทานอะไรช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะพวกอาหารรสจัดนะของทอดของมันหรือของที่มันปรุงไม่สุกนะคะเพราะอาจจะมีเป็นผลเสียกับลำไส้กับกระเพาะอาหารของเราก็ได้นะจะกินอะไรช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นแล้วก็ระวังอย่าให้น้ำหนักเพิ่มนะช่วงนี้อาจจะกินแบบตามใจปากสักหน่อยนะคะนะถ้าน้ำหนักเพิ่มมันก็อาจจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บมากมายยังไงก็นะควบคุมน้ำหนักของเราให้ดีด้วยเอากินพออิ่มกินพอประมาณนะคะนะอย่ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาได้นะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีกรกฎนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ